สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับ ผมจะพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับ น้ำส้มควันไม้นะครับ น้ำส้มควันไม้ เป็นสารสกัดที่สำคัญ ในระบบเกษตรอินทรีย์นะครับ ใครที่ปลูกผักกินเอง นะครับ จะต้อง ชอบนะครับ เพราะว่าเป็นสารสกัดจากธรรมชาติ ซึ่งทำให้ เรามีความปลอดภัยในการ รับประทาน ผักและผลไม้ของเรานะครับ ดังนั้นแล้วเรื่องคุณภาพของน้ำส้มควันไม้ก็มีความสำคัญ นะ ว่าจะต้องมีความ สะอาดบริสุทธิ์ มากเพียงพอนะครับ ได้ค่ามาตรฐานต่างๆ ได้ความเป็นกรดนะครับ ได้ความถ่วงจำเพาะ ที่เหมาะสมนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูขั้นตอนการเก็บน้ำส้มควันไม้ครับ ที่ให้ได้คุณภาพนี้ เบื้องต้น เขาทำกันยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวตามผมไปดูด้วยกันเลยครับ ขั้นตอน นี้นะครับจะเป็นขั้นตอนที่สอง ก็คือ ไม้จะกลายเป็นถ่านแล้วนะครับ แล้วช่วงนี้เนี่ยควันก็เริ่มเป็นควันบ้า นะครับ ซึ่งเป็นเป็นภาษาคนเผาถ่านนะครับ แต่ว่าผมจะยังไม่เก็บน้ำส้มควันไม้ช่วงนี้นะครับ เพราะว่าน้ำส้มควันไม้ เนี่ยที่ดีมีคุณภาพนี่ควรจะเก็บในช่วงที่อุณหภูมิในเตาคงที่ ตอนนี้เนี่ย อุณหภูมิในเตาจะอยู่ที่ประมาณสักสี่ร้อย องศานะครับ เราถึงค่อยเก็บน้ำส้มควันไม้ ซึ่งน้ำน้ำส้มควันไม้ที่เราเก็บเนี่ย จะมีค่อนจะมีคุณภาพค่อนข้างดีนะครับ ซึ่ง เพื่อนๆ เกษตรกรในชุมชนเนี่ยนำไปใช้แล้วเนี่ย เห็นผลได้ผลดีนะครับ ก็ จึงเป็นเหตุผลว่าการเก็บน้ำส้มควันไม้ควรจะเก็บในช่วงที่อุณหภูมิคงที่ เกิน สี่ร้อย องศาขึ้นไปนะครับ เพราะเราจะได้สารประกอบ จากน้ำส้มควันไม้เนี่ย จำนวนมากมาย แล้วก็มีความบริสุทธิ์ ค่อนข้างค่อนข้างดีนะครับ ก็อีกสักพักหนึ่ง เดี๋ยวผมก็จะเก็บน้ำส้มควันไม้ละ นะครับ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนการเก็บน้ำส้มควันไม้กันครับ สิ่งที่เราจะต้องเตรียมนะครับ ในการเก็บน้ำส้มควันไม้เนี่ยหลักๆก็คือ กระบอกไม้ไผ่นะครับ กระบอกไม้ไผ่เนี่ยเราก็จะใช้อยู่ที่ประมาณสักสามนิ้ว นะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางสามนิ้ว ความยาวเนี่ยถ้าให้ดีเนี่ย แนะนำว่าต้องใช้ความยาวสัก หก เมตร แต่ถ้าไม่มีจริงๆก็สัก สี่ เมตร ก็ได้ละครับ เพราะว่าการเก็บน้ำส้มควันไม้เนี่ย ถ้ายิ่งกระบอกไม้ไผ่ยาวเท่าไหร่ก็ยิ่งดีครับ เพราะว่ามันจะมีพื้นที่ผิว ในการควบแน่นเนี่ยมาก พอมีพื้นที่ผิวมากเนี่ย การกลายเป็นหยดน้ำก็จะมีมากขึ้น ตามไปด้วยนั่นเองครับ ทีนี้หลังจากที่เราได้ไม้ไผ่มาแล้วนะครับ มันก็จะมีข้อปล้องนะครับ ที่อยู่ภายในแต่ละปล้อง เราก็จะใช้ วิธีการทะลวงนะครับ ข้อปล้องต่างๆเนี่ยให้ทะลุถึงกันทั้งลำ วิธีการเนี่ยเราก็จะใช้ ไม้ไผ่ เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณสักหนึ่งนิ้วนะครับ มีความยาวประมาณสักสามเมตร ซึ่งสามารถ ทะลวงให้มันทะลุได้ทั้ง ด้านด้าน ด้านท้ายและด้านด้านปลายนะครับ ก็คือสวนสวนทางกัน มันก็จะไม่ต้องใช้ไม้ไผ่ ยาวมากนักนะครับ ก็ทะลวงไปทีละป้องทีละป้องนะครับ จนทะลุทั้งลำ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ นำกระบอกไม้ไผ่เนี่ย มาประกอบ นะครับ แล้วก็ เจาะรูนะครับ เจาะรูสำหรับให้น้ำส้มควันไม้หยดเนี่ยห่างจากปลายเนี่ยประมาณสักห้าสิบเซน ประมาณนี้นะครับ เพื่อให้น้ำส้มหยด ที่บริเวณนี้ เมื่อเราได้ไม้ไผ่พร้อมแล้วนะครับ เราก็มาติดตั้ง นะครับ ที่ปากปล่องควัน โดยใช้ผ้า ที่เราชุบน้ำแช่น้ำไว้เนี่ย พันบริเวณรอยต่อของปากปล่องกับลำไม้ไผ่ เพื่อให้ควันเนี่ย ไม่ออกมาที่บริเวณปากปล่องรอยต่อของกระบอกไม้ไผ่ ให้เขาเนี่ยเข้าไปในลำไม้ไผ่ให้มากที่สุด เท่าที่จะมากได้นะครับ แล้วเราก็ จะนำ ถ้วยกรองทรายนะครับ ถ้วยกรองทรายเนี่ย เพื่อกรองเขม่าหรือเศษฝุ่นเศษไม้ไผ่ที่อยู่ข้างในนะครับ ในเบื้องต้นก่อน เพราะในในการ เก็บน้ำส้มควันไม้แต่ละครั้งก็จะมีเขม่าแล้วก็มีสารทา เกาะติดตามลำไม้ไผ่นะครับ เพื่อเป็นการกรองชั้นหนึ่งก่อน นะครับก่อนที่เราจะเอาไปเก็บให้ตกตะกอนในขั้นตอนต่อไปนะครับ หลังจากที่เราประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็มีถังนะครับเตรียมถังเอาไว้ประมาณสักสิบลิตร นะครับสิบลิตรถึงสิบห้าลิตรเพื่อเอาไว้รองน้ำส้มควันไม้ นะครับ ในกระบวนการ ที่ น้ำส้มเนี่ย จะหยดลงถังเนี่ย มันจะเป็นกระบวนการควบแน่นนะครับ ซึ่งไอความร้อนควันความร้อนจากภายในเตาเนี่ยลอยเข้าลำไม้ไผ่แล้วเนี่ย ซึ่งจะมีความร้อนนะครับ เมื่อมาปะทะความเย็นกับผิวของไม้ไผ่เนี่ย ก็จะเกิดการควบแน่น แล้วก็กลั่นตัวเป็นหยดน้ำไหลลงมาตามกระบอกไม้ไผ่ นะครับลงมาที่ถ้วยกรอง แล้วก็ ลงมาที่ถังที่เราเก็บนะครับ นี้ ทีนี้หลังจากที่เราได้แล้วเนี่ย ผ่านการกรองขั้นหนึ่งแล้วนะครับ เราก็จะได้น้ำส้มควันไม้ที่มีความใส นะครับ ออกส้มนะครับน้ำตาล ออกน้ำตาลแดง นะครับซึ่ง มีฝุ่นมีตะกอนเขม่าต่างๆเนี่ย น้อยลงมากนะครับ เรื่องนี้ จำเป็นเหมือนกันครับที่เราต้องควบคุมคุณภาพ ระยะเวลาการเก็บน้ำส้มควันไม้เนี่ย เราก็จะสังเกตที่ปากปล่องของปลายกระบอกไม้ไผ่นะครับ มันก็จะเริ่มมีสีควันจางๆนะครับออกจางๆแล้ว กระบวนการเก็บน้ำส้มควันไม้เนี่ยก็มีระยะเวลาพอสมควรเหมือนกัน นะครับ เมื่อ ไอควันนะครับ เปลวควันเนี่ยมีสีจางๆลงแล้ว นะครับ นั่นหมายถึงว่ากระบวนการควบแน่นเนี่ย ใกล้จะสิ้นสุดลงนะครับ ไปพร้อมๆกันกับกระบวนการกลายเป็นถ่านภายในเตาเนี่ยก็ใกล้จะสิ้นสุดลงแล้วนะครับ แล้วเราคอยสังเกตจนกว่า ปลายปล่องควันเนี่ย จะมีสีออกฟ้านะครับ ถ้ามีสีออกฟ้าเนี่ย ก็ เราก็สามารถที่จะ หยุดการเก็บน้ำส้มควันไม้ได้หรือให้สังเกตว่าน้ำส้มควันไม้เนี่ยที่จุดที่รองรับเนี่ย แทบจะไม่หยดแล้ว หรือถ้าหยดก็จะมีความหนืด ความข้นเหนียวนะครับ ให้สังเกตที่จุดนี้ก็ได้นะครับแต่ถ้าใครมีความชำนาญแล้วเนี่ยมองที่เปลวควันก็จะรู้แล้วครับว่า สามารถหยุดเก็บได้หรือยังนะครับ ซึ่งการกรองเนี่ย ด้วยทรายเนี่ยมีผลดีมากเลยนะครับจากที่เห็นเนี่ย มันจะสามารถดักเก็บเขม่า นะครับที่ปะปนมากับควันจากภายในเตาได้ค่อนข้างมากเลยครับ ทำให้น้ำส้มเนี่ยควันไม้ของเราเนี่ย มีคุณภาพค่อนข้างดีใน ตั้งแต่ขั้นตอนการเก็บน้ำส้มควันไม้ขั้นแรกเลยครับ เมื่อเรานำไป ตั้งทิ้งไว้ให้ตกตะกอนเนี่ย เราก็จะ มีเขม่า มีสารทามี น้ำมันดินต่างๆเนี่ยน้อยลงนะครับ